สวัสดีครับ ผมอรุณวนัสบดีวงศ์จากกิจกรรมบ้านอรุณ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวฮะ ผมมีพันธมิตรสหายสนิทมาด้วยท่านหนึ่ง ท่านเป็นคนที่น่ารักมาก ขอแนะนำนะครับ ขอเรียนเชิญคุณทิม แนะนำตัวเองหน่อยนะครับ คุณทิมครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่อรุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับผมผมทิมนิธิวัฒน์นะครับภัทรอิสรพันธ์นะครับอดีตนักกีฬาเพาะกายและฟิตเนสทีมชาติไทยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบหก ครับปัจจุบันเป็นครูสอนฟิตเนสแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเทรนเนอร์ส่วนตัวของดาราเซเลบริตี้หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะพี่ติ๊กเจษฎาพร
โอ้ อ่ามีใครบ้างมีใครบ้าง
ครับมีพี่ติ๊กเจษฎาพรสมัยก่อนก็จะมีแมทธิวมีลิเดียนะครับมีตู่ภพธรแล้วก็เจเจจากกฤษอีกหลายๆคนนะครับหลายๆคนนะครับผม
โอ้ ครับ อ่า ครับ กิจกรรมวันนี้นะฮะ ที่มาได้เป็นไปได้เพราะเรามีผู้สนับสนุนก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุน
ครับ
ท่านแรกเลยครับคุณทิม
บริษัทแลคตาซอยนะครับผมแลคตาซอยนะครับผมแล้วก็
อ่า นี่เลย
อ่าอันนี้ก็
ขอบคุณแลคตาซอยเป็นอย่างมากนะครับอ่ะ product ต่อมา
ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวนะครับ
ขอขอบคุณนะฮะ อาจารย์อูนะครับจาก
อ่า
โรงงานตงหัวนะฮะ
ครับ
product ที่สามที่สนับสนุนมา
น้ำมันมะพร้าว
ลอลิก้า
โลริก้านะครับผม
ก่อนอื่นนะฮะยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ฟิล์มกรองแสงไฮคูขอขอบคุณเฮียกิมเทงแล้วก็แจ้สุยเยอะมากๆนะฮะที่สนับสนุนกิจกรรมบ้านอรุณมาโดยตลอด
ครับ ครับครับพี่อรุณ
ผมก็ทำหน้าที่แจกแจกแจกวันนี้ก็เช่นกันฮะ
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี้จะมาแจกให้กับร้านอาหารที่เรามาแนะนำ
ครับผมเยี่ยมมากครับ
นะฮะ โอเคตามเรามาฮะวันนี้เราจะแนะนำร้านอาหารอะไรเป็นอะไรยังไงตามมานะครับเข้า
ครับ มาครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่พี่ศรีสวัสดีครับนะครับผม
พี่ไก่แล้วก็พี่สีเนาะสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับงั้นขออนุญาตเรียนเชิญพี่ไก่กับพี่ศรีออกมาด้านนอกกันดีกว่าเนาะ
โอเค เชิญเลยครับเชิญเลยครับเริ่มคุยกันนะครับว่าร้านนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับข้างหน้าดีกว่าครับผมเชิญครับ ครับ
ที่กิจกรรมบ้านอรุณเนี่ยจะต้องเดินทางมาลองชิมรสชาติอาหารดู
อ่า
พี่ไก่พี่สีร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนฮะก่อนอื่นเลย
ค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านพึ่งระดาหนึ่งค่ะ
หมู่บ้านอะไรนะครับ
ตรง
พึ่งระดาพึ่งระดา
ขออีกที พฤกษ์ระดาหนึ่ง
ค่ะ
ระดาตรงข้ามตรงข้ามอ่า
ติดถนนใหญ่ตรงข้ามค่ะ ตรงข้าม
แล้วถ้าตั้ง Google เนี่ยตั้งตั้งได้เลยใช่ไหมฮะ
ตั้งได้เลยค่ะ
อ่าแล้วร้านนี้เปิดตั้งกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงครึ่งถึงหก
ถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
โมงเย็น
ค่ะ
หยุดไหมครับวันไหนบ้าง
หยุดวันจันทร์ทุกวันจันทร์ค่ะ
อ๋อ
หยุดทุกวันจันทร์ฮะวันนี้มีเมนูอะไรบ้างที่อยากจะให้เราสองคนมา
ครับ
อันไหน
ชิมครับ
แม่ครัว
ก็มีเมนูอ่า
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิอ่ายำเซี่ยงไฮ้
อ่าข้าวคลุกกะปิ ว้าว
ราดหน้าน้ำตก
น้ำตก อ่า
น้ำตก
อ๋อ
ราดหน้า อ่า
แล้วก็มีหลายอย่างจริงๆอ่ะ
จริงๆแล้วมีหลายอย่างแต่
หลายอย่าง
อ๋ออ๋อ
วันนี้เอาแค่สี่อย่างไหมเราชิม
ได้ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
นะ
เรามาชิมกัน
มาชิมกัน ตักข้าวด้วยเขา ข้าวคลุกกะปิส่วนใหญ่เขาจะคลุกๆให้เข้ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมลองชิมแบบโดนที่ยังไม่คลุกก่อน
เราไปคลุกกันในท้องนะ
ฮะ อืม
ต้องมีเปรี้ยวนิดนึง
อืม
เผ็ดหน่อยนึง
อืมอืมโรตี
เป็นไง กล้าสรุปแล้วก็การันตีว่า อาหารแต่ละเมนูของร้านอาหารบัวทิพย์ ตรงเส้น ลำลูกกาตัดกับธัญบุรีนะบัวทิพย์
อืม ครับ
รสชาติดีกล้าการันตี
อืม ใครอยู่แถวนี้ก็ต้องแวะมาแวะมาเลยนะครับครับ
ใครอยู่แถวนี้ใช่แวะเข้ามา เบอร์โทรศัพท์ที่นี่มาไม่ถูกโทรมาที่ไหนครับ
ศูนย์เก้าเก้าสามสองหนึ่งสองสี่เก้าแปด
สอง
อ่า
ให้พี่อรุณช่วยเซ็นให้กับทางร้านด้วยนะครับ อ่า อ่า ว้าวลายเซ็นเดี๋ยวขอเรียนเชิญครับพี่ศรีกับอ่า
อ่า
พี่ไก่มารับนะครับผม
โอเค และแล้วนะครับผมก็ขอการันตีว่า
ครับ
อาหารมงคลที่ร้านนี้รสชาติดีและอร่อยดังนั้นเพื่อเป็นหลักฐานก็ขอเป้าป้ายนี้ไว้นะครับ
ต้องมานะครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผม
อันดับแรกเลยครับขอขอบคุณ
นี่เลย
นมถั่วเหลืองและปลาซอย
แลคตาซอยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอมาให้กับพี่ศรีกับพี่ไก่นะครับมาตอนนี้เนาะ
มาบนนี้เลย ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับที่มอบให้กับเราก็คือ ซีอิ๊ว อาร์ คิว นะครับขอมอบด้วยครับ
อาร์คิว ครับผม
และผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือ น้ำมันมะพร้าวลอลิก้าครับผม
ลอลิก้านะฮะน้ำมันมะพร้าว
ทั้งหมดนี้เรามอบให้ลองนำมาดื่มหรือลองมาใช้ลองมาจำหน่ายได้เลยใครสนใจนะครับติดต่อเรามาได้นะครับ
สกัดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ สอง สี่ สี่ แปด สี่ กิจกรรมบ้านอรุณครับ
ครับ
เดินทางทั่วประเทศ
ค่ะ
ถ้ามีน้ำมันพอนะ ขอให้น้ำ
<laughs>